โรงเรียนบ้านแม่วะเด่นชัยมีห้องน้ำที่ให้บริการนักเรียนทั้งหมด สาม หลัง ได้แก่ห้องน้ำแบบอื่นๆ สภาพการใช้งานอยู่ในระดับพอใช้ ห้องน้ำแบบอาคารสพทสี่ส้วมสี่ที่นั่ง สภาพการใช้งานอยู่ในระดับพอใช้ และห้องน้ำแบบรยหกศูนย์หนึ่งทับสี่สาม องค์การ สภาพการใช้งานอยู่ในระดับปรับปรุง ซึ่งเมื่อได้รับงบประมาณโครงการสุขาดีมีความสุข หนึ่งหมื่น บาท ได้ทำการปรับปรุงดังนี้ รื้อถอนประตูพร้อมวงกบ สาม ชุด เปลี่ยนจากประตูไม้ดั้งเดิมเป็นประตู พี วี ซี บานเรียบ ใส่มือจับอลูมิเนียมทั้งในและนอก ปูนซีเมนต์ผสมก่อฉาบ เพื่อปรับปรุงส่วนที่แตกหัก เพิ่มความสวยงามด้วยการทาด้วยสีน้ำอะคริลิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งภายในและภายนอก หลังการปรับปรุงซ่อมแซมทำให้ห้องน้ำแบบรยหกศูนย์หนึ่งทับสี่สาม องค์การ มีสภาพการใช้งานอยู่ในระดับ สาม ดาว และนักเรียนมีความพึงพอใจกับการปรับปรุงและการเข้าใช้งานมากยิ่งขึ้น